ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป
ขณะนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้ว ทางเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้ความต้อนรับ Talk to Trip Tour ในครั้งนี้ทริปนี้ของเราเป็นทริปแรก และอาจจะเป็นทริปสุดท้าย เนื่องจากของเราอาจจะเจ๊ง <laughs> โชว์ของเราอาจจะขายไม่ได้อีก
เคาน์เตอร์ในเว็บบอร์ดเรา คลิกกันบด
เราจะพาท่านเข้าสู่จังหวัดน่าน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 อำเภอปัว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  เดี๋ยวขอดูก่อน <laughs> จำไม่ได้ หลังจากที่เราถึงอำเภอน่านแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะจองรถสองแถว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 สีแดงนะครับ แดงแดงแดง
สีแดงแดง
เพื่อจะไปซื้อของที่ตลาด ตอนเวลา6 โมงครับ หลังจากนั้น เราใช้เวลาซื้อของ พวกของกินของใช้ของสดของ
เอาไปฉายสองหน้า
ต่างๆนะครับ จนถึงเวลา8 โมงเช้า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  เมื่อเสร็จแล้วเราจะออกเดินทาง
ที่จะมาทำไมวะ
ไปที่ไหนวะ
มันดึงดูด
ไปที่โรงเรียนตชดนะครับ ซึ่งจะผ่านเส้นทางของอุทยานแห่งชาติดอยภูคา
แม่งซูมตามแรงโน้มถ่วงอย่างเงี้ย
ถึงตชดสมเด็จย่านประมาณ100ประมาณเที่ยง
มึงใช้หัวเบรกเบรก
หมุนหมุนนี่หมุนหมุนหมุนเอาหมุนหันหลัง
และ หลังจากนั้นนะครับ The Matrix ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้น เราก็ใช้เวลาประมาณ4 ถึง 5 ชั่วโมงนะครับ ในการเดินจากตชดไปถึงจุดกลางเต็นท์จุดแรกของเราคือครึ่งทางที่จะขึ้นดอยภูเข้นะครับผม
ดอยอะไรขออีกรอบครับ
ดอยภูเข้เคเคเค หลังจากที่เราได้จุดกลางเต็นท์แล้วนะครับ จุดกลางเต็นท์นี่เราจะอยู่ในรู้สึกว่าจะเป็นในป่านะ ในป่าหลังจากนั้นเราจะเก็บ ผลไม้รากไม้เอามากินเอามาต้มทำยา ต้อง แล้วหนึ่งคัดหนึ่ง love scene take สอง ท่านผู้ชม ขณะนี้นะ เราได้มาสู่ท่ามกลางความสยองขวัญนะครับ หลังจากที่เรานั่งรถมาได้สักประมาณ1 ชั่วโมงเศษๆนะครับ ตอนนี้นะครับแทบไม่น่าเชื่อ เราถูกตัดไฟครับ กระแสไฟอยู่ดีก็ดับ เรายังไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปนะครับ ในห้องนี้นะครับ เฮ้ยมาพี่เป๋าอ่ะได้ข่าวล่ำลือว่าเป็นห้อง ที่มีอาถรรพ์ มีสาวตายทั้งกลมนะครับ ก็ รู้สึกว่า
บอกไม่ถูกเลย
โฆษณา บังหน้าเหลือเกิน มาเข้า ข่าวที่เราคุยกันเมื่อกี้ต่อนะครับ หลังจากที่เราถึงในป่าแล้ว เราพักกลางคืนแล้วเราตื่นมาตอนเช้าเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้น หลังจากนั้นเก็บเต็นท์เพื่อจะขึ้นสู่ภูเข้แสงแสบตามาก เราจะขึ้นสู่ภูเข้นะครับใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราจะถามเจ้าหน้าที่ว่ามีน้ำหรือเปล่าเพราะว่าที่อยู่ข้างบนนั้นไม่มีน้ำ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  เราจะต้องหาน้ำใช้เอง คุณผู้ชมครับตอนนี้รถหยุดนะครับ เราก็ยังไม่อายนะครับเราก็ยังทำกันต่อไป นั่น มาแล้ว โฆษณาของผม มีตอนนี้กลับไปพบสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับ หลังจากที่เรา
คืนนี้เราจะไปบุกบ้านผี
เดินไปตามลัดเลาะไปตามทางที่ชาวเขาเดินนะครับ จะอยู่บนตอนนี้เราจะอยู่บนเส้น หลักกิโลเมตรที่
ไอ้น็อตอยาก
3-37 นะครับ จะเป็นหลักกิโลเมตรระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับเราจะเดินจากหลักกิโลเมตรที่ 3-37 นะครับไปที่หลักกิโลเมตร 3-36 นะครับ เพื่อจะไปที่ยอดภูเข้ นะครับหลังจากที่เราอยู่ที่ยอดภูเข้นะครับเราจะปักกลดธุดงค์ตรงนั้นเฮ้ย เราจะ หลอน เราจะอยู่ กางเต็นท์กันที่นั่นคืนหนึ่ง ซึ่ง ในทริปนี้3 วันเราจะไม่อาบน้ำ เราคิดว่า คืนนี้เราคงจะนอนไม่ได้แล้ว ตึงตึง มีเรื่องแล้ว